ตอนนี้กี่แชร์แล้วคะ เก้าร้อยคนสวัสดีจ้า อ่ะทุกคนจ๋ามาวันนี้นะคะวันนี้มีแนวทางรัฐบาลมาแจกทุกคนนะคะใครที่อยากถูกหวยไหนใครอยากถูกหวย สองร้อยแชร์น้อยมากเลย ไม่มีใครกดไลค์เลย ทุกต่อเหรอของใครอาจารย์ของอาจารย์เหรอ ไหนใครไหนใครกดแชร์แล้วบ้าง เห็นปุ่มกดแชร์ไหมใครกดแชร์ขอให้ถูกหวย ใครกำลังกินข้าวหยุดก่อน นะคะมาดูไลฟ์สดกดแชร์หน้าเฟซหนึ่งครั้งก่อนนะคะคนทุกคนค่ะ ไหนใครอยากถูกหวยงวดนี้รัฐบาลงวดที่ผ่านมาหนึ่งหกหนึ่งเก้าเน้นๆนะคะงวดก่อนสามเจ็ดสามแปดเน้นๆใครที่พลาดไลฟ์สดวันนี้ถือว่าพลาดมาก บอกเลยพลาดจริงๆ <coughs> น้ำปลาคนนึงสิหนู ขอเพลงก่อนนะ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยคนแล้ว หนึ่งพันสองร้อยคนใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซใครแชร์แล้วไหนใครพร้อมแล้วไหนใครพร้อมแล้ว ไหนใครพร้อมแล้วบ้าง ไหนใครพร้อม เขียนเลขแป๊บ เขียนเลขแป๊บนึงนะคะ ขอสัก หนึ่งพัน แชร์วันนี้ขอยอดแชร์ หนึ่งพัน แชร์เพื่อให้เปิดการมองเห็น ใครพร้อมพิมพ์ขึ้นมาว่าเลขแม่นมาก ใครพร้อมพิมพ์ขึ้นมาว่าเลขแม่นจ๋า ใครที่อยากถูกหวยดันคอมเมนต์ขึ้นมาว่าเลขแม่นมาก ใครเห็นไลฟ์สดนี้พิมพ์ขึ้นมาว่าเลขแม่นมากเลยจ้า พิมพ์ ขอพรให้ไข่ก่อนเนาะหลวงพ่อรวยก่อน สาธุด้วยบุญบารมีหลวงพ่อรวย ใครที่กดแชร์และใครที่ดูไลฟ์สดวันนี้ขอให้ทุกคนรวยดั่งสมพรปากและพรุ่งนี้อฝ่ายพารวยขอบันดาลโชคลาภไอ้ไข่ บันดาลโชคบนล่างให้แก่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยพรุ่งนี้ นะจ๊ะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอเลยนะ ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอเลยนะ ขออีกหนึ่งแชร์ แล้วดันขึ้นมาว่า แม่นมาก กดแชร์หนึ่งครั้งไปหน้าเฟซตอน สองพันหนึ่งร้อย คนทาง เฟซบุ๊ก เช็คยอดแชร์ให้หน่อยว่า หนึ่งพัน แชร์หรือยัง ขอแค่ หนึ่งพัน แชร์มาแล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะวันนี้ เลขหนึ่งเมษายนปีหกสี่เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์แต่ส่วนมากคือเข้าทุกงวดโอเคไหม ใครรอเลขอาจารย์พรุ่งนี้ฟาดหนักๆนี่ ลอตเตอรี่ก็หนักเช่นกันค่ะนี่ บางคนถามว่าใบหวยเนี่ยซื้อหวยเองไหมดูค่ะนี่ซื้อไหมคะนี่ อันนี้ซื้อไหมคะนี่เมากันยกเมากันหมดแผงค่ะ
เธอเริ่มแล้วเหรอไม่บอกแต่เอา
กี่แชร์แล้วคะกี่แชร์แล้วกี่แชร์แล้วลูก พันแชร์ไหม ขอพันแชร์นะ
หนึ่งร้อยสิบหกแชร์
หนึ่งร้อยสิบหกแชร์เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่น่าจะใช่ คนดู สองพันสี่ร้อย ยอดแชร์ นั้นขออนุญาตไม่แจกดีกว่า เดี๋ยวปิดไลฟ์เลยนะบอกไข่เด็กวัดเจดีนะคะ อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาพระวันตุเม ด้วยบุญบารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดี พรุ่งนี้หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่ ขอบันดาลโชคลาภให้แก่ เอฟ ซี แฟนคลับลูกเพจอไฝแปดแปดแปดทุกๆคน ขอให้ออกเลขบนเลขล่าง หางไหนก็ได้ในใบสีขาว กระดาษแผ่นนี้ สาธุ ถ้าออกในกระดาษแผ่นนี้นะพรุ่งนี้ด้วยบนบานศาลกล่าวด้วย น้ำแดงเก้าขวด
กดแชร์เลยค่ะ
พวงมาลัยเก้าพวงแล้วก็รถแมคโครอีกหนึ่งคันนะไอ้ไข่นะ ขออีกสักงวดนะไอ้ไข่นะ ให้ เอฟ ซี แฟนผัดแฟนเพจทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะอ่ะใครแชร์แล้วไอ้ไข่สาบแช่งให้รวย อ่ะเดี๋ยวดู TikTok บ้าง ใครสาบ
ขอหวยได้เลยนะ
นี่ดูไอ้ไข่เห็นไหมคะอ่ะใครอยากขอพรขอเลยค่ะใครอยากขอพรปลดหนี้ปลดสินขอโชคลาภการค้าขายนะคะไอ้ไข่องค์นี้หนึ่งกล่องห้าร้อยห้าสิบห้าได้ได้หนึ่งกล่องส่งฟรีแถมได้เข้ากลุ่มด้วย add ไลน์นี้เลยค่ะ add ไลน์เลยค่ะ แอท เอ็น พี แปดแปดเก้า ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทได้คอลลาเจนหนึ่งกล่องแถมได้เข้ากลุ่มหวย add ไลน์เลยค่ะด่วนค่ะรับห้าสิบคนแอดมินเตรียมดูค่ะ เพราะว่าจะมีคนเข้ากลุ่มเยอะมากเพราะว่า กลุ่มนี้มีฮานอยมีลาวรัฐบาลใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ง่ายๆคือ สั่งคอลลาเจนหนึ่งกล่องแถมได้เข้ากลุ่มหวยใจดีไหมคะ ใจดีไหมคะห้าร้อยห้าสิบห้าบาทได้เข้ากลุ่มหวยด้วยได้สินค้าหนึ่งกล่องด้วย แอท เอ็น พี แปดแปดเก้า ค่ะ add ไลน์เลยค่ะใส่ at นำหน้าเลยนะคะทุกคนจ๋าเร็วเลยค่ะ ตอนนี้มาแล้วยี่สิบห้าคนค่ะ อ่ะ แอดมาแล้วโอนเลยนะคะโอนเลยนะคะ โอนส่งชื่อสลีปที่อยู่เบอร์โทรนะคะ add ไลน์ add เลยค่ะ แอด เอ็น พี แปดแปดเก้านะคะ add ไลน์เลยค่ะ ตอนนี้มาแล้วยี่ไปไกลไปไปไกลไปอีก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 เอาไปอีก เอาไปอีกค่ะนู่นเลย อีกอีกเอาอีกเอาอีกเอาอย่างนึง อ่ะโอเค หนูเอาเข้าเข้าไปข้างใน อ่ะโอเคอ่ะใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วดันคอมเมนต์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วดันคอมเมนต์คำว่ารวยขึ้นมาจ้ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะรอคนคอมเมนต์ก่อนเอ้ยรอคนอ่ะ แคปหน้าจอก่อนนะ สักครู่นะคะ แคป แล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาเลยจ้า อ่ะใครมาทีหลังนะคะใครที่มาทีหลังนะคะ เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเลขเด็ด อ่ะโอเคค่ะ มา นี่อันเสมอมานะคะใครที่เข้ากลุ่มก็คือโชคดี และถ้าใครพลาดวันนี้พรุ่งนี้ใส่ มาโปรเดิมนะคะแต่เป็นโปรเก้าเก้าเก้ารอเลย และพรุ่งนี้ดีจ้า ค่ะ